ลเพียรเด็กหญิงปุญญพรขันทองหญิงริญญาธรรมิไกรเด็กหญิงวชิรยารุ่งทวีทรัพย์ธาดาตามด้วยรูปขบวนโรงเรียนเป็นวงดุริยางค์ และป้ายขบวนเฉลิมพระเกียรติผู้ถือป้ายเด็กชายปัณทัศน์แจ้งทองเด็กหญิงนันนภัสสุรินทร์ ตามด้วยขบวนธงประกอบไปด้วยธงชาติธงรัชกาลที่สี่ธงอาเซียนและธงโรงเรียนค่ะ ค่ะและต่อจากริ้วขบวนธงนะคะ เป็นขบวนดรัมเมเยอร์น้อยนะคะน่าจะเป็นน้องๆนะคะอนุบาลนะคะชาวชนูชุมแพชนูปถัมภ์นะคะที่ได้มาร่วมขบวนในวันนี้ค่ะ
พี่ พี่ครับแม่อยู่นี่เด้อ
สวยงามมากนะคะเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ มาในชุดสีฟ้าสดใสนะคะ และตามมาตามมาด้วยนะคะป้าย leader ผู้นำเชียร์นะคะ ซึ่งวันนี้ขนกองทัพนักกีฬานะคะเพื่อมาคว้าชัยชนะโดยแท้นะคะนำโดยนะคะเด็กหญิงรุ่งทิวาโคตรธาดาค่ะ
ขบวน leader นะคะ
ถืออุปกรณ์กีฬานะคะน้องๆน่ารักมากเลยเด็กหญิงภัคพรล้วนกลางค่ะ